นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์นั้น กับทางพระธรรมและพระอริยสงฆ์สาวกเจ้าทั้งหลาย ซึ่งเป็นเจ้าของของศาสนาธรรมวินัยไตรสิกขาน้อยใหญ่ บัดนี้ผงข้าทั้งหลายขอวิสัชนาสดับตับฟังธรรมะ คำสอนของพระพุทธเจ้าต่อไปก็เพียงว่า อยากรู้ธรรมเห็นธรรมนำเสีย ดวงจิตออกจากวัฏทุกข์ไปถึงปรมัตถสุขคือพระนิพพานเป็นที่แล้ว สาธุโข ปัณฑิตโตนามะ ฉะนั้นคนเราทุกท่านเกิดขึ้นมา จงทำตนเป็นนักปราชญ์ ผู้ฉลาดในการสะสม ประพฤติปฏิบัติคุณงามความดีให้เกิดขึ้น จึงได้ชื่อว่านักปราชญ์ เป็นผู้สะสมซึ่งคุณงามความดีเกิดมีขึ้นจงอย่าพึ่งดำเนินเดินตามกิเลสกับธาตุขันธ์ เพราะกิเลสธาตุขันธ์นี้ มันเป็นใหญ่ เป็นโตของดวงจิตคือเรานี่ มาทุกภพทุกชาติ บังคับบัญชาคือเราจิตนั้น ให้ทำกิจการงานภละหน้าที่ ทางกายกล้าสัตว์ ทางกายลักทรัพย์ทางกายประพฤติผิดพินัยกรรม บังคับวาจาให้พูดเท็จให้พูดส่อเสียดยุยงส่งเสริมให้บุคคลผู้อื่นแตกร้าวสามัคคีจากกัน บังคับให้วาจาพูดสำลาบเพ้อเจ้ออโปยเสียซึ่งประโยชน์ นั่นแหละ บังคับให้ใจ เห็นผิดวิปริตจากคำสอนของพระพุทธเจ้าเรื่องกิเลสเป็นอย่างนั้น มีหน้าที่ที่จะทำการงาน หวังว่าเอาเปรียบเอารัดเอาแพ้เอาชนะแก่โลกคือหมู่สัตว์ทุกสถาน ไปไม่ลดละนั่นแหละ ฉะนั้นเมื่อเรามาประพฤติตนเป็นปราชญ์สลาดดีแล้ว เจริญปฏิบัติตามหลักธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ลดละแล้ว คงที่ก้าวหน้า จะเดินจงกรมก็ดี คงที่ก้าวหน้า จะยืนภาวนาก็ดีคงที่ก้าวหน้า นั่งสมาธิอนอนผ่อนอาหารก็ดีคงที่ก้าวหน้า ก็เพียงว่า เอาเปรียบเอารัดเอาแพ้เอาชนะ กิเลสและธาตุขันธ์เท่านั้น กิเลสเป็นเหตุเกิดทุกข์ มันเกิดขึ้นที่ใจอยู่ที่ใจ บันดาลบังคับใจให้เมามืดเมา มืดมนอนธการมืดเมา ไม่รู้เท่าต่อภพชาติสังขารเป็นมาอย่างไร เป็นอยู่เป็นไปอย่างไรนั่นแหละ กิเลสมันบังคับให้จิตมืดเมาหลงแล้ว ก็กายนี่ก็กายนี่เป็นของเมา เป็นสมบัติอันเมา เมาเพราะความเป็นหนุ่มเป็นสาวก็เมาอีก เป็นธาตุเมา เมื่อแก่ขึ้นมาแล้วก็ให้เมาอีกความเจ็บเข้ามาอีกก็เมาอีก ทุกอย่างความตายมาถึงแล้วก็ทอดทิ้ง ไม่ได้ตามใจหมาย เมื่อจิตนั้น หลงไปตามธาตุขันธ์ ไม่รู้เท่าต่อว่าเป็นมาตามเหตุปัจจัยอย่างไร แล้วก็ยึดมั่นถือมั่นว่าธาตุขันธ์ ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟขันธ์ห้า ว่าเป็นเขาเป็นเรา เป็นของเที่ยงแท้แน่นอน สำคัญมั่นหมายว่าจะเป็นของที่ลังยั่งยืนคงที่ นั่นแหละก็เลยหลงไปตามธาตุขันธ์ ว่า เป็นของได้ตามใจหมาย แต่แล้วไม่ใช่หรอก อุปาณิยาติโลโกทุโวโลกคือหมู่สัตว์ นะ ไม่จีรังยั่งยืนคงที่หรอก อันจลาคือความแก่นั้น ยอมขับตอนอายุชีวิตของสัตว์ทั้งหลายไปสู่ความตายทุกวันคืนไม่วางเว้น นี่เป็นธรรมะคำสอนของพระเจ้าวางไว้แล้ว ไม่ผิด ไม่ผิดแน่นอน อัตโนโลโกนะพิสโล โลกคือหมู่สัตว์ไม่ได้เป็นใหญ่เฉพาะตนใช่ไหมเรา เราคือใจใจคือเรา ต้องอาศัยคนอื่น คนอื่นมีอยู่ที่ไหนบ้างภายนอกคนอื่นหมู่เพี้ยนเดียนดาว ภายในคนอื่นอาศัยหูให้ฟังไอ้หูนี่ รับภาระหน้าที่เป็นการงานคือฟังเสียง อาศัยไอ้ตาจักขุมองดู อย่างโน้นอย่างนี้ ลูกแจ้งเห็นจริง แล้วก็ส่งเข้าไปให้เจ้าจิตจิตคือเรานั่นรับรับทราบ อาศัยเจ้าจมูกดมกลิ่นหอมเหม็นหายใจเข้าออก นั่นแหละ อาศัยเจ้าลิ้นรู้รสเปรี้ยวหวานเค็ม อาศัยเจ้ากายเย็นร้อนอ่อนแข็งกระทบต่างๆนานานั่น นั่นแหละมโนคือใจเป็นผู้น้อมนึก ธรรมอารมณ์ที่เกิดกับใจนั้นดีบ้างชั่วบ้างก็คือกิเลสนั่นเอง กับธาตุขันธ์ประกอบกันเข้า นั่นแหละ คนอื่น อาศัยมือคนอื่นให้จับบาย อาศัยขา อาศัยเท้าตีน เดินพาเดิน อาศัยตูดไอตูดให้พานั่ง อาศัยไอหลังพานอน นี่ล้วนแต่คนอื่นทั้งนั้น เอินเพราะเหตุใด เอินเพราะมันแก่มันเจ็บมันตาย นี่ใช่ไหม ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงเรียกว่าคนอื่น อย่าพึ่งหลงตาม มายาสาไถของคนอื่น หลงไปแล้วก็ไม่ได้ตามจะหมายดอกมีแต่สลัดตัดทิ้งทั้งนั้นความหวังของเรานั้นไม่ได้ตามจะหมายทั้งหมด นั่นแหละอสโกโลโกภายะขมาริยัง โลกคือหมู่สัตว์ เมื่อความแก่เจ็บตายมาถึงแล้วพึ่งใครไม่ได้ทั้งนั้นนะ พึ่งใครไม่ได้ทั้งนั้น พึ่งใครเรา พึ่งคนอื่นเหล่านี้ก็เป็นของแก่เก็บตาย พึ่งบิดามารดาก็แก่เก็บตายปู่ย่าตายายก็แก่เก็บตาย พึ่งพระราชามหากษัตริย์ท่านก็แก่เก็บตายพึ่งไม่ได้ นอกจากตัวเองพึ่งตัวเองแล้วไม่ได้ได้แล้วไม่มี นั่นแหละ ตอนที่พึ่งตัวเองนั้น ก็ต้องอาศัยไม่ประมาท ตนคือใจใจคือตัวเรา มาอาศัยธาตุขันธ์ แล้วก็รีบเร่ง สะสมสิ่งที่เป็นที่พึ่งแน่นอน คือบุญกุศลมรรคผลธรรมวิเศษ ให้เกิดมีขึ้นทุกระยะการสมัยไม่ลดละ ไม่ประมาทไม่ทอดทิ้งกาลการสมัย กาลยุตาการเวลานั้นล่วงไปเสมอ บัดนี้เราทำอะไรอยู่ นี่แหละข้อสำคัญมั่นหมาย ที่จะทำให้เราเป็นผู้ไม่เก้อเขินในเมื่อ ความแก่เจ็บตายมาถึงจะไม่เก้อเขินไม่เดือดร้อนทอนใจ เพราะเราสะสม บุญกุศลคุณงามความดีมรรคผลธรรมวิเศษเกิดขึ้นแล้ว ก็มีแต่ความเจริญผ่องแผ้วเบิกบานเลื่อมใสของใจนั้น มีที่พึ่งอันล้ำค่ามหาศาล นั่นแหละ ที่นี่ จึงได้ถือว่าตนพึ่งตนได้แท้ ข้อสำคัญมั่นหมายอุณโนอลิกอติโตทาตัณหาทาโส โลกคือหมู่สัตว์เป็นทาโสเป็นธาตุของตัณหา กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาตัณหาสาม เป็นเจ้าเป็นนาย อวิชชา เป็นนายพลเอกจอมพลเอก บัญชาการเด็ดขาด ให้เราทำกิจการงานตามภาระหน้าที่นั้น หลงสำคัญมั่นหมายว่าดีชั่วนั้น ชั่วว่าดีดีเป็นชั่ว นั่นแหละนายพลเอกบังคับแล้วคือตัณหาวิชานั้น นั่นแหละมีความอยากบกพร่องอยู่เป็นนิด ไม่อิ่มไม่เบี่ยไม่เต็มไม่พอบกพร่องอยู่ทุกกาลสมัยความอยากนั้น ความหลงคือเจ้าวิชาก็หลงอยู่ ทั้งกลางวันกลางคืนหลงภพชาติสังขาร ว่าเป็นอย่างไรเป็นมาเป็นอยู่เป็นไปก็หลงอย่างนั้นนั่นแหละ เจ้าอยากและเจ้าหลง เป็นนายพลเอกบังคับบัญชาจิตใจ ให้หลงไปตาม ลืมตนหลอกลวงตนให้หลงไปตามมายาสาไถของ นายพลเอกคือตัณหาวิชานั้น บกพร่องอยู่ทุกกาลการสมัย ไม่รู้วันเต็มสักที ส่วนแม่น้ำห้วยหนองของบึงน้อยใหญ่ รู้จักว่าเต็ม รู้จักว่าพอง ถ้าฤดูฝนตกก็เต็มขึ้น ฤดูหมดฟ้าฝนแล้วก็พองบกไปเท่านั้น ส่วนเจ้าตัณหาวิชานี่ไม่รู้ ไม่รู้พอง มีไม่รู้เต็ม นั่นแหละเป็นอย่างนั้นอยู่ทุกกาลการสมัย ดำรงจิตโลกคือหมู่สัตว์เป็นไปอย่างนั้น นี่ข้อสำคัญมั่นหมายนะเมื่อไรเราจะเต็ม เมื่อไรเราจะพอ ความอยากและความหลงนั้น เป็นเหตุเกิดทุกข์เกิดแก่เก็บตายนี่เป็นผลเคาะเข็นเวรร้าย นั่นเป็นผลตัณหาสามเป็นตัวเหตุอวิชชาเป็นตัวปัจจัย เมื่อไรเราจะได้ชนะผาแพ้ข้าศึกศัตรูใหญ่นี้นั้น นั่นแหละอย่าพึ่งหลง งมงายในภพชาติสังขาร ว่าเกิดมาแล้วแก่เก็บตายไปไม่พ้นทุกทั่วหน้า นอกบ้านในบ้านนอกเมืองในเมืองใต้น้ำบนบก ใต้ดินบนอากาศแน่นอนไม่ต้องสงสัยนั่นแหละ ฉะนั้น ทางที่เราจะผ่านพ้นจากทุกโทษภัยน้อยใหญ่ ตัณหาวิชาเหล่านี้ไปได้ ก็ต้องเป็นผู้ไม่ประมาทมาเจริญสมถกรรมฐาน เดินจงกรม เดินภาวนา ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิอดนอนผ่อนอาหาร ขยำเสียกิเลสให้มีกำลังอ่อน เจ้าจอมพลเอกอวิชชาตัณหานี่นั้น มันก็คอยที่กำลังที่จะอ่อนไปทุกกาลการสมัย เพราะเรายึดเอา ธรรมะคำสอนพระเจ้ามาเป็นเครื่องปราบ พระพุทธเจ้าพระเจ้าทั้งหลาย ท่านเป็นผู้ได้ชัยชนะแล้ว ข้ามเสียซึ่งวัฏฏทุกข์คือกิเลสโลภโกรธหลงอวิชชาตัณหานี่ ท่านข้ามได้แล้วทำลายตกไปจากดวงจิตได้แล้ว ด้วยอาวุธอันคมกล้าทันสมัยศีลสมาธิปัญญา นี่เป็นอาวุธอันคมกล้าทันสมัย เรามาเจริญสมถกรรมฐาน เดินเดินนั่ง วิปัสสนากรรมฐานค้นคว้าในสกลกลาย นะ เห็นว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา อันนี้เป็นผลใครหนอเป็นเหตุ ตัณหาสามเป็นตัวเหตุอวิชชาความหลงภพชาติสังขารเป็นปัจจัย นั่นแหละเมื่อเรามาเจริญอย่างนี้ ไม่นานหนอก็คอยที่จะรู้เห็นต้นเข้าเง่ามูลของเจ้าตัณหาเจ้าอวิชชา มายาสาไถหลอกลวงนานาสนิท เราก็คอยที่จะเอาชัยชนะได้ นั่นแหละเมื่อเรามาเจริญ สมถกรรมฐานเดินจงกรม ไม่พัดวันปันเวลาคงที่กล้าวหน้า เดินภาวนา ไม่พัดวันปันเวลาคงที่กล้าวหน้า นั่งสมาธิคงที่ก้าวหน้าอดนอนผ่อนอาหารขยำเผากายให้เราร้อนอยู่ทุกวันคืน ให้อ่อนเปรียไปเสมอกายนี่เปรียบเหมือนกับสร้างตกมัน เจ้าสร้างตกมันในคนสร้างเขาสลาด เขาต้องเอาสร้างไปเฟียงไว้ ที่ไหนที่หนึ่งนั้นผูกเฟียงไว้ ไม่กินน้ำไม่กินหญ้าสร้างนั่นก็ไม่ได้กินอาหาร มันก็อ่อนกำลัง มันก็ตกไปจากตัวของสร้างสร้างก็เลยหายความสับมัน ก็เลยพูดได้เจ้าของเขาไปหาเขารู้ว่าเจ้าของนะ ไม่หลงมึนเมาแต่ก่อนเมื่อตกมันแล้วมันมึนเมาเหมือนเมาเหล้า นั่นแหละเมามึนเมาเมามึน มีแต่จะฆ่าให้ตายทั้งนั้น เจ้าของเห็นเป็นอย่างนั้นก็นำตัวไปแฝงไว้ที่ลับๆไม่กินน้ำไม่กินหญ้า สร้างไม่กินน้ำไม่กินหญ้าอาหารเที่ยงส่งนั้นมันก็อ่อนกำลังมันก็ตกไปก็หายคมเมา นั่นแหละเฮาเฮามันก็พับหู นะ ทำอย่างไรแต่ตามใจหมายนอนมันก็นอน ยืนมันก็ยืน ได้ตามใจหมาย นั่นแหละ แต่ก่อนมันตกมันเฮาเฮามีแต่เอาทั้งนั้น เฮาเข้ามาหูมันก็พับพึ่งอย่างนั้นนี่ โยกยกบวงขึ้นมีแต่ก็ขยำทั้งนั้น นั่นแหละอันนี้สันใดธาตุขันนี่เปรียบเหมือนสร้างมันตกมัน นมนะนม นั่นแหละกลางก็ดีมันตกมัน ก็เราหาทำเพียงแก้ เดินจงกรมเป็นเครื่องแก้ เดินภาวนาเป็นเครื่องแก้ไหว้พระสวดมนต์เป็นเครื่องแก้ นั่งสมาธิอดนอนผ่อนอาหารเป็นเครื่องแก้ นั่นแหละเป็นเครื่องแก้ทำลายมัน ให้ตกไปจากจิตเสียก่อนให้มันอ่อนกายให้อ่อน เมื่อกายอ่อนแล้ว ความมึนเมานั้นก็หายไป ที่นี่เรามาพิจารณาสังขาร สังขารขันธ์ห้า รูปปังอนิจจังรูปไม่เที่ยง มันก็จะเห็นแจ้งชัด รูปคือร่างกายนี่ มันก็เห็นเพราะจิตมันอยู่ จิตมันไม่ไปไหนเพราะเครื่องหนุนไม่มีเครื่องหนุนมันอ่อนกิเลสมันก็อ่อนไปเครื่องหนุนจิตคือจิตคือกายนั้นมันก็อ่อน ว่ารูปปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงจิตจงศึกษาจิตมันอ่อนกำลังมันอยู่แล้ว มันไม่ไปไหนอาอำนาจพุทโธเผาหัวเขาเอง ธัมโมขยำเขาเองสังโฆขยำเขาอีกมันก็อ่อนไปทุกทีนะ เหนืออำนาจพุทโธธัมโมสังโฆไปไม่ได้ เหนืออำนาจผู้ใคร่ในธรรมประพฤติปฏิบัติธรรมไปไม่ได้ นั่นแหละ เราพิจารณาว่ารูปปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงจิตจงศึกษาก็ศึกษาเห็นโอ้ไม่เที่ยงจริงๆเนาะ เที่ยวเกิดเที่ยวตายภพน้อยภพใหญ่รูปปังทุกขังลำบากจิตจงศึกษา รูปปังอนัตตาไม่ใช่เขาไม่ใช่เราหรอก เป็นสัมภาระปัจจัยมาอาศัยชั่วคราวจิตมันก็เห็นอ๋อเหมือนเสื้อผ้าเนาะท่านเอ้ย เอามานุ่งห่มแล้วใส่เป็นนานๆมันก็คำคล้าขาดเท่านั้นเองทอดทิ้ง เอามาเป็นผ้าเช็ดเท้าไม่ไหวก็ทิ้งเข้าป่า อันนี้สันในร่างกายรูปปังอนิจจังรูปปังทุกขังรูปปังอนัตตาก็สันนั้น แน่นอนแต่ก่อนมันมึนเมา ไปด้วยอวิชชาตัณหามืดเมาไปด้วยของเครื่องส่งนะคือธาตุขันธ์นั้นอาหารมันเป็นเครื่องส่ง ทีนี้เรามาทรมานให้มันอ่อนแล้ว มันก็เลยหยุดก็เลยหยุดแล้วแสงสว่างก็เกิดขึ้นอันนี้เป็นข้อสำคัญนะ นั่นแหละเวทนาอนิจจา เวทนาสุขทุกข์เสยๆเกิดขึ้นตั้งดับไปเท่านั้นจิตมันก็พลอยจะเห็นอนิจจาไม่เที่ยง อนัตตาไม่ใช่เขาไม่ใช่เราไม่อยู่ตามใจหมายนั่นแหละเปรียบเหมือนขึ้นน้ำ มาเป็นขึ้นขึ้นก็ดับไปเท่านั้นจิตมันเห็นเป็นอย่างนั้นแน่นอน สัญญาอนิจจาสัญญาความจำได้หมายรู้ เปรียบเหมือนพยับแดดหรือเปลวไฟ ลุกโพงอย่างนั้นมันก็วอนยับยับก็ดับไปเท่านั้น อันนี้สันใดสัญญานั่นก็สันนั้น นั่นแหละจิตมันเห็นเพราะจิตอยู่ จิตไม่มีเครื่องปกปิดกำบัง ถึงปกปิดกำบังก็เพราะความเพียรมันเผาให้อ่อน มีแต่พุทโธธโมสังโฆนำแสงสว่างเข้าสู่จิต จิตนั่นสว่างอยู่ทุกระยะนี่ข้อสำคัญศีลสมาธิปัญญา เป็นเครื่องปราบกิเลสเข้าอีกนำแสงสว่างให้เกิดขึ้น นั่นแหละจิตนั้นมันก็สว่างไสวสังขารานิจจาสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่เขาไม่ใช่เราเปรียบเหมือนต้นกล้วย ไม่มีแก่นสารก็เห็นจริงแจ้งชัดตามสภาวะธรรมที่พระเจ้าตรัสไว้ไม่ไม่เหนือไปจากนั้น จิตมันก็เห็นเพราะมันอยู่เพราะเราปราบมันได้ เครื่องมึนเมานั้น วิญญาณังอนิจจังวิญญาณไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็แน่นอนไม่โดยไม่สิ้นสงสัยโดยสิ้นสงสัยได้ รูปปังอนิจจังไม่เที่ยงรูปเปรียบเหมือนต่อมน้ำ จิตจงศึกษาโอเห็นเป็นจริงแน่ ธรรมดาว่าต่อมน้ำเมล็ดฝนตกจากบนฟ้ามากระทบน้ำข้างล่างมันก็ไข่ขึ้นเป็นฟองๆแล้วก็แตกดับไปเท่านั้น นั่นแหละ จงศึกษา นี่การประพฤติปางการปฏิบัติ การกระทำนะ นั่นแหละ เมื่อประพฤติปฏิบัติอย่างนั้น เร่งรัดพัฒนาอยู่เสมอ เดินจงกรมคงที่ก้าวหน้า เอาชนะ ความขี้เกียจขี้คร้านกำจัด มายาสาไถของกิเลสออกจากใจเสมอ ยืนภาวนาคงที่ก้าวหน้า เอาจนมันสั่นดึดๆพูดอะไรนะอะเดินก็แซ่ตำต้นไม้ นี่แหละ นั่งสมาธิเอาจนตายว่า จนนั่งทับทุกข์จนทุกข์นั่นดับไม่มีเสยๆแล้วแต่ผู้รู้ นั่นแหละ เผากิเลสเราร้อนทั้งหมดคืนผลสุดท้าย เรื่องปัญญาและสมถะทำความสงบอยู่การเดินอยู่นั่ง นักการบริกรรมพุทโธธโมสังโฆปราบเขาอีก การพิจารณาธาตุขันธ์ ก็เห็นว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็มีสติปัญญาเกิดขึ้นทุกระยะ ต่อจากนั้นมันก็แผ่เผากิเลสอ่อนตัวลงไปเสมอธาตุขันธ์ก็อ่อน เพราะการเราที่เผาผลาญด้วยความเพียรนั้น นั่นแหละทำอยู่อย่างนั้นหนักเข้าหนักเข้าจิตก็วางพุทโธ วางวางกายวางจิตรวมลงสู่ภวังคภพอันแน่นแฟ้น ทำขณะนั้น สมัยนั้นไตรมาสสามเดือนไม่นอน พิจารณาอย่างนั้นความเพียรคงที่หนักหน้า ดูเสมอไม่หวั่นไหว เพราะเห็นว่ามันจะไม่ทันกับสมัยสังขารจะแตกดับก่อนนะนุ่มแจงต้นกายทั้งนั้น พอรวมลงถึงอุปาทธรรมนั้นแสงสว่างเกิดขึ้นในขณะนั้น นิมิตเกิดขึ้น โอ้เห็นหมาเป็นฝูงฝูงนะเจ้า โอ้เห็นหมาเป็นฝูงฝูงแล้วก็นอนตาย เต็มสถานที่อยู่ หมานั้น เพราะฉะนั้นไม่นานมีฝูงอีแร้ง วิ่งมาเป็นฝูงฝูงมายืดแย่ง กินหมานั่นจกกินตาจกกินลิ้น จกเขาทางตูดนะ จกเข้าไปหมดหัวนั่นแหละดึงไส้ดึงตับไตออกมากิน อะไรนั่น กำหนดถามพระธรรม นี่คืออะไร นี่แหละบุพเพนุสเตสตเมชาติปางก่อนเสวยมาแล้วหมานั่นก็สมบัติของท่าน ตายเกิดตายเกิดทอดทิ้งสังขารไว้ อีแรงอีกานั่นก็สมบัติของท่าน นั่นแหละเกิดตายเปลี่ยนชาติภพมาเป็นอีแรง กินหมาตายเป็นอาหารแหม หลายชาติอย่าเพิ่งถามเป็นล้านล้านชาติ เพราะมันสบายเป็นอีแรงก็ดีเป็นสุนัขก็ไม่ทำไร่ทำนา นั่นแหละ ที่ลูกเขากวาดออกเออเออไปคาบกินแม่มันซั่วที่ตายนะ ไปเลียตูดให้ดักลูกเขา นั่นแหละ กินของเน่าของเหม็นอดอยากอดอยากลำบากขับแค้นแค้นใจตาย ตายถมทับแผ่นดิน อีแรงเปลี่ยนซากเป็นอีแรง นั่นแหละมาจกกินตากินกินลิ้นกินตับกินไตพุงของสุนัข นั่นแหละก็คือเรานั่นแหละจะสงสัยอะไร ยกบุพเพศาสตร์ปางก่อนมาสอน นั่นแหละท่านอย่าสำคัญยึดมั่นว่าเป็นมนุษย์ โสศาสตร์สูงสุดดอกศาสตร์เดียวเท่านี้เป็นมาน้อยนิดเดียวศาสตร์มนุษย์ เพราะเหตุใดเพราะจอมพลเอก คือตัณหาวิชานั้นโลภโกรธหลงจอมพลเอกใหญ่ มันสาบทาจิตใจให้หลง มืดลืมตน จิตใจนั้นไม่มีพุทโธธัมโมสังโฆนะ ไม่มีสมถะวิปัสสนา ทานศีลภาวนาทางดีไม่มี มีแต่จอมพลเอกฝ่ายชั่วครอบงำจิตใจนั้น คิดแต่ได้ถ่ายเดียว นั่นแหละปราดเป่าร้องแนะนำคำสอนไม่เชื่อฟังเพราะมันมึนเมาแล้ว เกินกินยาพิษคือกิเลสโลภโกรธหลงสัตตัณหาสาบทาจิตใจแล้ว นั่นแหละสิ้นลมเมื่อไร กรรมกับกิเลสนั้นพาไปเสยวิบากภพชาติต่างๆนานา นะทุกขติเป็นที่ไป เสวยวิบากนรกเปรตอสุรกายเสดสารต่างๆนานานั้น ไม่มีวันจบสิ้น นั่นแหละได้ยกบุพเพศาสตร์มาสอนจงพิจารณานะ ให้มันถึงใจ นั่นแหละเห็นเป็นอย่างนั้นก็นั่งน้ำตาไหลขณะนั้นโอ้หนออนิจจานาสังเวช เพราะเราหนอเป็นเหตุเที่ยวเกิดจะตายพบน้อยพบใหญ่เพราะเราเป็นเหตุเพราะเราตั้งตนใน ในความประมาทปามัทโทมัจโนปะดัง ความประมาทเป็นนำมาแห่งความตายแล้ว ตายจากคุณงามความดีนำไปสู่ทุกขติ นี่ละบาท ภพชาติที่ไม่ดี นรกเปรตอสุรกายเสดสารเป็นที่ไปเบื้องหน้า นั่นแหละเพราะเราเป็นเหตุเพราะเราปราศจากศีลธรรมคำสอนปราชญ์เจ้าทั้งหลายแม่พระพุทธเจ้ามา อุบัติตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณขึ้นในโลก สามล้านห้าแสนแปดหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบสองพระพุทธเจ้า แต่แล้วเราไปไหนเรา นั่นแหละเพราะเราประมาทลืมตนเป็นทาสของกิเลสและธาตุขันธ์ นั่นแหละเล่าร้อนมืดมนอนธการทุกวันคืนนั้น ฉะนั้นจึงเป็นเหตุได้เปลี่ยนชาติภพไปสู่สถานกันดารนั้น นั่นแหละเป็นอีแหลงจกกินตูดหมานะ ดึงไส้หมามันเน่ามันเหม็นเจ้าเอ้ย น้ำตาไหลข้างนั้น ลากลากหมดคืนนะมันก็เหม็นสิด้วย มันเหม็นใช่นะนี่ อสุภะเหม็นเน่ามาดูเหม็น โอ้ลากเจ้าเอ้ยลาก ลากออกเจ็บท้องวันยังคืนยังรุ่งวักขณะนั้นโอ้ ได้แล้วก็เบียนาย พอเห็นเป็นอย่างนั้นให้เราเป็นเหตุเราเนี่ยเป็นเหตุ เป็นเหตุปัจจัยกับตัวเราตัณหาสามกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหากับตัวเรานี่อวิชชาปัจจัย นั่นแหละสังโยชน์สิบปัจจัยสิบเป็นเครื่องระลัดผูกมัดให้เวียนเกิดเวียนตายภพน้อยภพใหญ่เพราะเราเป็นเหตุเพราะเราประมาทเดินตามแต่พลานสดานหยาบ ซักพลาความชั่วในกายวาจาเจตวิปริตแปรผันจากธรรมะคำสอนพระเจ้านั้น นั่นแหละปราดเป่าร้องหยุดเลิกเสียเถอะท่าน อย่าพึ่งประพฤติชั่วทำตัวสมองและเปลี่ยนชาติภพไปสู่สถานที่ไม่ดี อับอายขายหน้ากลางโลกแงนหน้าดูโอ้ยหน้าของเราเป็นหมาเป็นสัตว์เป็นแร้งเป็นอะไรไปเสียแล้ว แต่หน้ามนุษย์เป็นหน้าสมบูรณ์ทุกสิ่งอย่าง นั่นแหละเพราะเราประมาทลืมตนไปเสวยภพชาติไม่ดีอย่างนั้น นั่นแหละจงเลิกละแต่แล้วก็ไม่ยอมละ นั่นแหละมีความยึดมั่น ถือขันอย่างนั้นภพชาติสังขารมาภพน้อยภพใหญ่ได้ตามใจหมายทางนั้น นั่นแหละในขณะนั้นมันจิตสงบในอุปาทธรรมนั้น เห็นแจ้งสัตว์เป็นอย่างนั้นบุพเพชาติเป็นมาอย่างนั้น เมื่อเห็นเป็นอย่างนั้น แล้วก็น้อมจิตเข้ามาพิจารณาปัจจุบันนี้นั้น พิจารณาภพชาติสังขารนะชาติความเกิดชราความแก่พยาธิความบาดไข้มรณะความตายเป็นทุกข์โทษภัยน้อยใหญ่ เป็นเป็นมหามหาพิษใหญ่ นอกบ้านในบ้านนอกเมืองในเมืองใต้น้ำบนบก ใต้ดินบนอากาศเกิดมาแล้วแก่เก็บตายไปคนสัพพังเพตะปริอันตังเอวังมัจจานาชีวิตัง ศาสนาดินที่บุคคลปรุงแต่งขึ้นด้วยเหตุปัจจัยเบื้องต้นก็สวยงามดอกเจ้า ใช่ไปนานๆก็คำคล้าเบื้องปลายก็ต้องแตกดับลนทับแผ่นดินกันหมดทั้งสิ้นแน่นอนนะ พื้นปัตตภีดลกว้างใหญ่ อากาศกลางหาวกว้างใหญ่สองสถานนี้ จะปราศจากประมาณความตายประมาณเส้นผมหนึ่งไม่มี เท่าที่เป็นอย่างนี้ก็จงพินิจ ดูจิตใจของเราเมื่อไร นะการท่องเที่ยวเกิดดับในโลกสามเจ้าหมดไปสิ้นไป ถ้าเราเป็นผู้ประมาทนึกใส่ไฟฝันว่าจะดีอย่างโน้นอย่างนี้สึกไปแล้วทำไรทำนาค้าขายเจริญเฮ้ย เท่านั้นแหละ เหมือนพระจันทร์ข้างแรมมีแต่รับไปรับไปผลท้ายก็ดับเท่านั้นแหละ อันนี้แหละการมาเจริญธรรมเหมือนพระจันทร์ข้างขึ้นมีแต่ขึ้นไปขึ้นไป ผลสุดท้ายก็ ยังท้องฟ้าเจริญสนั่นเต็มดวง อันนี้การเจริญธรรมเป็นอย่างนั้นหรือเปรียบประมาณเหมือนกันกับม้าสองตัว ตัวหนึ่งกระจอกงอกง้อยกำลังอ่อน ตัวหนึ่งกำลังแรงสีเตนีผีอ้วน วิ่งแข่งกันเอาไซสนะเอาเฮ้บปล่อยเลย ตัวสีเตนีก็ทิ้งมากระจอกงอกง้อยไปข้างหลัง นะผลสุดท้ายเข้าสู่โกครับชนะเลยได้เงินรางวัล ไอ้กระจอกงอกง้อยก็นอนตายมันใจไม่ได้ฆ่าลาบกินเท่านั้นแหละนี่ นั่นแหละ ไม่เห็นเป็นนั้นก็น้อมจิตเห็นเป็นนั้นก็เราเป็นเหตุจิตก็ยึด จับดาบเพชรสติปัญญาถางปลาเท่านั้นแหละ ปลาเชียงละรัดคือกิเลส มันก็ถากถางไปทีเล็กแต่น้อย ผลสุดท้ายมันก็อ่อนไปอ่อนไปหมดไปถึงไม่หมดก็เป็นแต่ตะทางกับอาหาร ปลาหารอยู่ด้วย เจริญสมถกรรมฐานเดินจงกรมยืนภาวนาไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ วิคัมพนะประหารประหารอยู่ด้วย ปัญญาพิจารณาธาตุขันธ์ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเท่านั้น นั่นแหละจิตมันก็อ่อนเห็นแจ้งสัตว์อย่างนั้นกิเลสมันก็อ่อน นั่นแหละถ้าไม่ถึงสมุเสสสัมหารเมื่อไร มันก็อ่อนไปมีหวังที่จะได้ชัยชนะ นั่นแหละผลสุดท้ายหนักเข้าหนักเข้าไม่ลดละคงที่ก้าวหน้าความเพียรนั้น ผลสุดท้ายก็ได้ชัยชนะเท่านั้นเอง นั่นแหละลื้อฟื้นตอนหลบขึ้นจากหลุมลึก ถึงจะไม่ได้หมดก็ได้บ้างเล็กน้อยนะมันจะลึกสักสักปันใดอโลโกโลกสามลึกพวกหาประมาณไม่ได้เปรียบเหมือนหลุมลึก นั่นแหละมันก็พลอยขยับตัวขึ้นมาทุกขณะ ทุกระยะ ผลสุดท้ายก็ ตื้นขึ้นตื้นขึ้นผลสุดท้ายก็พ้นไปได้ เปรียบเหมือนสร้าง สร้างลบของพระราชาสลาดลบดีไปตกหล่มนะตกหล่มลึกขึ้นมาได้ที่นายควรสร้างเสนามาตย์เอาหญ้า และต้นกล้วย อะไรไปถมลงถมลงสร้างก็เหยียบก้าวขึ้นถมลงถมยัดลงสร้างก็เหยียบก้าวขึ้นผลสุดท้ายก็ตื้นขึ้นตื้นขึ้นได้ ทีนี้พระราชาให้เสนามาตย์คล้องกองมาตีเฮบเฮบ สร้างก็ได้ยินเสียงสนั่นวันเสียงการสู้รบกล้าหาญขึ้นเฮบเฮบผลสุดท้ายขึ้นได้นี่สันใด เลียดดักลบของพระพุทธเจ้าก็ทำตนอย่างนั้นอย่าเพิ่งทำตนอ่อนแอ ตีตนตายก่อนไข้ใส่ไม่ได้ จงทำตนเป็นคนกล้าหาญพระเนนนะ มันจึงจะล่วงพ้นทุกข์ไปได้ข้ามโอคะไปเสียได้ อย่าเพิ่งห่วงใยอะไรเถอะว่า มันเป็นทุกข์ยากลำบากเกิดแก่เจ็บตายพบน้อยพบใหญ่ไม่ได้ตามใจหมายทั้งนั้นนะเจ้า แม้แต่ทำอับอายขายหน้ากลางโลกอยู่เสมอทุกภพทุกชาตินั่นแหละ
นี่แหละธรรมะบรรยายมาวันนี้ ก็สมควรแก่ละเวลา ขอหยุดการไว้แต่เพียงนี้